สอนสมัครยืนยันตัวตน Bitkub สอนละเอียดทุกขั้นตอนเหมาะสำหรับมือใหม่ อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กระดานเทรดคริปโตของประเทศไทยอย่าง Bitkub จะมีวิธีการสมัครยืนยันตัวตนยังไงนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับขอชี้แจงก่อนนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนหรือว่า Referral โปรแกรมตอนนี้ Bitkub ยังประกาศปิดอยู่นะครับ ก็คือจะไม่มีการได้ค่าคอมแล้ว เพิ่งมีประกาศออกมานะครับ และมีผลตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกแปด เป็นต้นไปนะครับ ส่วนการสมัครรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวรอ Bitkub มาชี้แจงเนาะว่าจะมีการปรับรูปแบบใหม่ยังไงนะครับ โอเค ไปดูกันต่อครับสำหรับการสมัครแล้วก็ยืนยันเมลนะครับง่ายๆใน หนึ่ง นาทีนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเปิดบัญชี Bitkub นะครับกระดานเทรดคริปโตเคอเรนซีของประเทศไทยที่มี volume การเทรดสูงที่สุดนะครับ สามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมา เจอหน้านี้นะครับหลังจากกดมาแล้วนะครับสำหรับการสมัครไม่ยากนะครับกรอกช่องแรกกรอกในส่วนของอ่าที่อยู่เมลนะครับช่องที่สองตั้งรหัสผ่าน แล้วก็สามตั้งรหัสผ่านนะครับตรวจสอบข้อมูลให้ รอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวอักษรนะครับต้องมีความยาวอย่างน้อยแปดตัวมีตัวเลขตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็อักขระพิเศษนะครับหลังจากกรอกครบเรียบร้อยกดสมัคร Bitkub ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากเรากดสมัครเรียบร้อยนะครับจะมีข้อตกลงผู้ใช้บริการนะเพื่อนๆก็ลองอ่านกันดูได้เลยนะหลังจากอ่านจบแล้วก็ให้เราติ๊กยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขตรงนี้แล้วก็กดสมัคร Bitkub ไปได้เลยนะจ๊ะ ต่อมานะครับเราจะได้รับอีเมลยืนยันนะครับ Bitkub จะส่งเมลไปให้เรายืนยันเนาะเราก็เข้าไปที่เมลของเรานะครับจะเจอว่า bitkub ดอท คอม นะครับเป็น verify your email ก็ให้เรากดเข้าไปที่เมลนี้ได้เลยนะจากนั้นก็ทำการกดยืนยันอีเมลแค่นี้เลยนะครับก็เสร็จแล้วสำหรับการสมัครนะต่อไปนะครับหลังจากสมัครยืนยันอีเมลเสร็จเราก็ทำการเข้าสู่ระบบโดยการกรอกอีเมลแล้วก็ password ที่เราตั้งไว้นะครับจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคราวนี้นะครับสำหรับตัว พี ซี สำหรับในคลิปนี้เนาะจะมาแนะนำแบบ พี ซี นะหรือว่าคนไหนที่ทำบนโทรศัพท์ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับขั้นตอนก็เหมือนกันเลยนะหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการยืนยันตัวตนให้เรากดว่ายืนยันตอนนี้หรือว่า Verify ได้เลยนะครับเราก็เลือกเป็นในส่วนของบัญชีส่วนบุคคลนะครับจากนั้น การที่เราจะทำธุรกรรมได้นะครับการฝากการถอนอะไรต่างๆนะครับเราต้องยืนยันยืนยันเอกสารนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของ ไอ ดี card หรือว่าบัตรประชาชนของเรานะครับแล้วก็มีการถ่ายเซลฟี่ด้วยนะครับแม้ว่าจะทำใน พี ซี นะครับแต่สุดท้ายแล้วขั้นตอนการถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็เซลฟี่เรานะครับก็คือต้องใช้โทรศัพท์อยู่ดีนะดังนั้นคนไหนที่ใช้โทรศัพท์ก็สามารถใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับโอเคเราก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับสำหรับการยืนยันนะครับก็เขาบอกว่าจะใช้เวลาดำเนินการนะครับ จะทราบผลนะครับภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วันนะ คราวนี้การเลือกนะครับพลเมืองเลือกเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ จากนั้นก็ เกี่ยวกับพวก เอฟ เอ ที ซี เอ นะครับเป็นกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถอ่านลองคนไหนที่ไม่เคยรู้มาก่อนลองอ่านทำความเข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาติ๊กถูกตรงนี้ว่ายืนยันสถานะนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะ หลังจากเรากดถัดมาแล้วนะครับเราจะมาเจอในส่วนของ Identity Verification นะครับ เป็นการกรอกข้อมูลทั่วไปนะ บนบัตรประชาชนของเรานะครับ กรอกชื่อ ชื่อจริงนามสกุลจริง ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ กรอกวันเดือนปีเกิด เพศสถานะ เลขบัตรประชาชนด้านหน้า เลข เลเซอร์หลังบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งรหัสประเทศเป็นบวก หกสิบหก นะของประเทศไทยนะครับ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยกดบันทึกไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะ คราวนี้นะครับ หลังจากที่เรากรอกเบอร์ไปแล้วนะครับ ทาง Bitkub จะส่งในส่วนของ โอ ที พี มาให้ทาง เอส เอ็ม เอส เราก็ไปเปิด เอส เอ็ม เอส แล้วก็เอา โอ ที พี ที่ได้รับนะครับ มากรอกในช่องนะครับ จากนั้นกดถัดไป คราวนี้นะครับ เราก็ทำการกรอกในส่วนของที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้เลยนะครับ ก็กรอกไปได้เลยนะ กรอกเสร็จก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็สำหรับที่อยู่ที่สะดวกในการติดต่อนะครับ ถ้าเกิดมันแตกต่างกับบัตรประชาชน เช่นแบบว่าบัตรอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าตัวจริงอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปกรอกที่อยู่ในการติดต่อใหม่ด้วยนะครับ ว่าจะให้ติดต่ออะไรยังไงนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของแหล่งที่มาของเงินทุนนะครับ คือเขาต้องการรู้ว่าเราเนี่ย ทำงานอะไรประมาณไหนนะครับ มีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะ แล้วก็เงินที่นำมาลงทุนเนี่ย เป็นเงินจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กรอกไปได้เลยนะครับ พอกรอกเสร็จนะครับ เพื่อนๆจะมาเจอกับคำถามเนาะ ซึ่งจะมีประมาณ สิบหก ข้อนะครับ คำถามตรงนี้นะครับ จะเป็นการถามเพื่อประเมินความเสี่ยงที่เราเนี่ยจะ เขาเรียกประเมินความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเราแล้วกันนะครับ ว่าเรารู้เรื่องการเงินอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้น Bitkub จะประเมินความเหมาะสมในการลงทุนมาให้นะครับ ว่าคะแนนที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ แล้วก็คะแนนนั้นๆนะครับ ความหมายคืออะไร อย่างเช่น ยี่สิบสอง คะแนนตรงนี้ก็คือยอมรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ เกี่ยวกับความผันผวนของราคาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดตกลงและกดถัดไปได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับเราเดินทางมาถึงในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็เป็นการยืนยันในส่วนของการถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็การเซลฟี่นะครับสำหรับคนที่ทำผ่าน พี ซี นะครับ ต้องไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอสำหรับการถ่ายเซลฟี่นะ จากนั้นกดถัดไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ พี ซี นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ของเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นเป็น คิว อาร์ Code ของผมนะครับ เราก็สแกนได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ทำการถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้านะครับ จะต้องมีความชัดเจนนะครับ ไม่มีแสงแบบสะท้อนจนมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเกิดเราตรวจสอบดีแล้วว่าโอเค เห็นชัดอ่านได้ทุกคำนะครับ เราก็กดยืนยันได้เลยนะ ถ้าเกิดไม่ไม่ชัดนะครับ ก็กดตรงคำว่าถ่ายใหม่ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เมื่อถ่ายด้านหน้าเสร็จแล้วก็มาถ่ายด้านหลังบัตรประชาชนนะครับ ขั้นตอนเดียวกันเลยครับ ก็คือต้องเห็นชัดไม่มีแสงแบบว่าเบลออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราถ่ายชัดแล้วก็กดยืนยันต่อไปได้เลย คราวนี้นะครับหลังจากเสร็จขั้นตอนการถ่ายบัตรหน้าหลังเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบใบหน้าของเรานะ ก็คือตรงนี้เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานี่เหมือนเดิมนี่แหละนะครับทำการสแกนใบหน้าของเรานะครับ ย้ำนะครับว่าหน้าต้องอยู่ตามกรอบนะครับ แล้วก็ทำการหมุนซ้ายหมุนขวาหันซ้ายหันขวาเงยหน้าขึ้นเงยหน้าลงอะไรอย่างนี้ตามที่ Bitkub เขาแนะนำได้เลยนะ จากนั้นก็ ย้ำนะครับว่าจะต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ มันถึงจะสามารถผ่านได้ง่าย ๆนะครับ หลังจากทำทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ Bitkub ก็จะทำการตรวจสอบเรานะครับ ตรวจสอบข้อมูลที่เราส่งไปนะครับ ก็รอประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันก็ค่อยเข้าไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจาก หนึ่งถึงเจ็ด วันแล้วเราอาจจะเข้าไปดูทุกวันก็ได้นะ ประมาณภายใน เจ็ด วันเนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากถ้าหลังจากที่เราส่งไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดผ่านนะครับ ยืนยันตัวตนผ่านก็จะมีสถานะแจ้งว่ายืนยันตัวตนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับในการทำธุรกรรมฝากทำธุรกรรมฝากถอนนะครับ ก็สามารถไปเพิ่มบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิด Two Factor Authentication นะครับสำเพื่อป้องกัน ความปลอดภัยให้กับรหัสของเรามากขึ้นไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการสมัครยืนยันตัวตน Bitkub อัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็สามารถทำตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ